มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่สิบ ข้อที่สี่สิบหก ถึงข้อที่ห้าสิบสอง ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเมืองเยริโคพร้อมกับบรรดาศิษย์ ขณะที่พระองค์เสด็จออกจากเมืองเยริโคพร้อมกับบรรดาศิษย์และประชาชนจำนวนมาก บาทิเมอัส บุตรของทิเมอัส คนขอทานตาบอดนั่งอยู่ริมทาง เมื่อได้ยินว่า พระเยซูชาวนาซาเรตกำลังเสด็จผ่านมา เขาเริ่มส่งเสียงร้องตะโกนว่า ข้าแต่พระเยซูโอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด หลายคนดุเขาให้เงียบ แต่เขากลับตะโกนดังยิ่งขึ้นกว่าเดิมว่า โอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด พระเยซูเจ้าทรงหยุด ตรัสว่า ไปเรียกเขามาสิ เขาก็เรียกคนตาบอดพลางกล่าวว่า ทำใจดีๆไว้ลุกขึ้นพระองค์กำลังเรียกเจ้าแล้ว คนตาบอดสลัดเสื้อคลุมทิ้ง กระโดดเข้าไปเฝ้าพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านอยากให้เราทำอะไรให้ คนตาบอดทูลว่า ลับโบนี ให้ข้าพเจ้าแลเห็นเถิด พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ไปเถิด ความเชื่อของท่าน ได้ช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว ทันใดนั้น เขากลับแลเห็น และเดินทางติดตามพระองค์ไป คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ ฉายภาพไปยังเมืองเยริโค ในยุค ของพระเยซูเจ้า เยริโคคือเมืองอันเป็นสถานหย่อนใจที่กษัตริย์เฮโรดมหาราชทรงสร้างขึ้นใหม่ในถิ่นทุรกันดารยูเดีย ที่นี่ไม่ไกลจากท่าข้ามแม่น้ำจอร์แดนนัก และวันนี้พระเยซูเจ้า พระองค์เสด็จไปสู่กรุงเยรูซาเล็ม และ เมื่อข้ามฟากมาจากเพเรีย ก็ต้องเข้าเยริโคอยู่แล้ว ในยุคนั้นขอทาน เป็นสิ่งที่คุ้นตาอย่างยิ่งในเมือง ส่วนใหญ่เนื่องจากอาชีพต่างๆสมัยนั้นต้องใช้แรงงานต้องใช้แรงกาย เพราะฉะนั้นผู้ที่พิกลพิการหรือทุพพลภาพ จึงเสียเปรียบอย่างมาก และนอกจากเสียเปรียบแล้วพวกเขามักจะถูกบีบบังคับให้ขอทานด้วย แม้ว่าบทบัญญัติของพระเจ้าในครั้งนั้นกำหนดให้เอาใจใส่ดูแลผู้ที่ขัดสนผู้ที่ยากจนผู้ที่พิการ ก็ยังถือว่าคนตาบอดเพราะเขาถูกพระเจ้าสาปแช่งที่ทำบาป แต่วันนี้พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงพิสูจน์หักล้างความคิดนี้ โดยทรงรักษาคนตาบอด วันนี้ขอทานเริ่มส่งเสียงร้องตะโกนว่า ข้าแต่พระเยซูโอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด เขาส่งเสียงร้องตะโกน หลายคนก็ดุเขาเงียบๆแต่วันนี้ เขากลับตะโกนดังยิ่งขึ้นกว่าเดิม คำว่าบุตรดาวิด เป็นคำที่ผู้คนในยุคนั้นนิยมเรียกพระเยซูเจ้าในฐานะ ที่ทรงเป็นพระผู้ไถ่ นั่นเป็นเพราะ รู้กันว่าพระผู้ไถ่จะเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด ความจริงที่ว่า บาทิเมอัสเรียกพระเยซูเจ้าว่าบุตรดาวิด นั่นแสดงว่า เขายอมรับพระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ไถ่ ความเชื่อของเขาในพระเยซูเจ้าว่าพระองค์ เป็นพระผู้ไถ่ ทำให้เขาได้รับการรักษาให้หาย ทำให้เขาได้รับการรักษาให้หายจาก ตาบอด ไปเถิด ความเชื่อของท่าน ได้ช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับ วันนี้ตามรอยพระคัมภีร์ จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพร และสถิตกับท่าน ทุกวัน ทุกเวลา ทุกวินาที และทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ